สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ ตลาดวานอนนะคือว่านะคะ วันนี้เรามี เซอร์ไพรส์จาก FC นะ อ่ะ เดี๋ยวจากใครเดี๋ยวบอกอีกครั้งหนึ่งเนาะ
บ้านชั่วโมงกี้เรื่อยบ่
ฮะ
ใหญ่ชั่วโมงกี้เรื่อยบ่
ฮะ เออใหญ่เลย เออวันนี้มีเซอร์ไพรส์จาก
ยิ้มแฉ่งต้อนรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
เซอร์ไพรส์จากใครเสือ
มาถึงแล้วตลาดวานอนนะฮะ
เออ
เรามาทำตามความประสงค์ของผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญ
ผู้ใหญ่ใจดี FC ใจบุญ
อยากจะให้พวกเราได้อิ่มอร่อย แล้วก็
อร่อย
มีกิจกรรมดีๆในเย็นวันนี้นะครับผมนะครับ
ให้น้องๆออกมาด้วย
ครับเอ๊ะทำไมหน้าเรามืดจัง
ค่ะ ให้น้องๆออกมาด้วยนะคะค่ะก็คือจากคุณ
คุณ
ติ๊ก กี
ติ๊กกี้้นะฮะคุณผู้ชมนะครับ
นะคะ ยังไม่พอยังมีเซอร์ไพรส์ให้กับปู่ผ่องย่าพาด้วย
แล้วก็ โอ้
ค่ะก็คือ ย่างกุ้งอีกแล้ว
ลาบปาก ลาบปากเสือพาไป
ลาปากเสือพาไปแล้วก็น้องๆเดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมนะเขาเรียกว่าย่างกุ้ง
ของ ชอบของโปรดนะฮะ ครับ
นะย่างกุ้งอีกแล้วนะคะไป ตอนนี้เรามาถึงตลาด
ได้ ไปเลือกกุ้งก่อน
วานอนนะไปตลาดวานอนนะคะ FC อ่ะไม่มีรถ
ต่อ
ข้ามไป เนี่ยมาตลาดวานอนนะคะ นะก็คือให้ปู่ผ่องย่าพา2 กิโล นะคะ
ก็เดี๋ยวจะ
นะ
วันที่จะไปหาปู่ของย่าพา
ค่ะ
ก็ค่อยแวะมาซื้อเอาไปให้เนาะ
เออ
เห็นลุงช่างบอกว่าเดี๋ยวจะเข้าไปตัดผมให้ปู่ผ่อง
โอ้
จะไปตัดให้ด้วยตัวเอง
นะวันนี้คือกินเฉพาะที่นาก่อน
ใช่
5 กิโลเนาะ
ครับ
ไป วันนี้ใครทำน้ำจิ้ม วันนี้เช
เดี๋ยวพี่เสือจะโชว์ฝีมือทำน้ำจิ้มเอง
ฟจะทำน้ำจิ้ม เดี๋ยวก่อนใครทำน้ำจิ้ม
เสือพาไป
เสือพาไปไป นี่ค่ะคนที่จะทำน้ำจิ้มนะคะ เออ
ครับ
เราเจอผักที่ถูกใจน้องน้ำมนต์
ของโปรด
ใช่ไหม แล้วเสือก็ชอบวันนั้นเราเสือก็ซื้อแค่หัวเดียว
อ่า
วันที่พี่ทนายเลี้ยงใช่ไหมอันเนี้ย เอากี่หัวคะ
สามอย่างน้อยนะเพราะเขาขายเป็นโลใช่ไหมฮะ
จะพอเหรอเสือจะพอเหรอ
อันนี้กี่โลแล้วครับหัวหนึ่ง
ยังไม่ถึงโลค่ะ
อ๋อเอา3 โลนั่นแหละ
อ่ะ
เดี๋ยว สามหัวเหรอคะหรือเอา3 โล เดี๋ยวเราใส่ถุงใหญ่ให้เลือกไว้เลยจ้ะ
โอเคโอเคนะฮะ ของโปรด
1 2 3
ของน้ำมนต์วันนั้นน้ำมนต์กินเอากินเอานะแล้วก็เพื่อน
เพราะว่าน้องน้ำมนต์บอกว่า
เด็กๆเพื่อนๆก็ชอบกินด้วยทุกคนแหละ
ชอบทานผักนี้มาก
อืม
นะคะเออ
อันนี้รับมาจากที่ไหนฮะ
พอไหม เออพอแล้วเนาะ
มาจากแม่ค้าเหมือนกันค่ะ
อ๋อรับแม่ค้ารับมาจากแม่ค้าอีกทีหนึ่ง
ค่ะอีกทีหนึ่งอีกทอดหนึ่ง จ้า
อืม อันนี้เราต้อง
ว่า เท่าไหร่นะ
นี่ผักนะคะ
โอ้ตอนนั้นเอา 2 โลพอ
อันนี้2 โลครึ่งค่ะ
โอเค
2 โลครึ่งก็ได้
2 โล 250
เดี๋ยวมาเอานะคะทุกคน นี่นะถูกใจ
เนื่องจากว่าเป็นผักที่ทุกคนชอบนะเราก็เลยเอา2 โลครึ่งไปเลย
อันนี้เรา
ไอ้กุ้งใหญ่เขาเรียกกุ้งอะไรนะฮะ
กุ้งแม่น้ำจ้ะ
โอ้กุ้งแม่น้ำไซส์แม่น้ำหมด
อ๋อ ทั้งตลาดไม่มีเลย
ทางตลาดไม่มี
เราก็เลยต้องใช้กุ้งอันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรฮะ
กุ้งขาวจ้ะเนี่ย
กุ้งขาว นะฮะกินกุ้งขาวแทน
จะเอาไปย่างเหรอคะ
จ้ะ
อันนี้ย่างได้เหมือนกัน
ครับแล้วกุ้งแม่น้ำมันขาดนานหรือยังฮะ
ก็เกือบ นานแล้วค่ะจะมีเฉพาะช่วงเทศกาล
อ๋อ อ๋อคุณผู้ชมนะฮะ ไหนๆก็ วันเราจะตั้งใจจะกินวันนี้แล้วก็ต้องกินนะฮะ
จ้ะ อ่ะเสือจัด
ครับผม ให้แม่ค้าเลือกเลยครับ
ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราก็ช่วยเลือกด้วยนะฮะ เป็นช่วงที่กุ้งแม่น้ำไม่มีนะถ้าจะมีก็ต้องไปนู่นมั้งอะไรนะ แมคโครเนาะ
จ้ะแมคโครมี
เพอ เพอบางทีไปก็อาจจะมีบ้างไม่มีบ้าง
วันนี้คุณตุ๊กติ๊กกี้นะคะเลี้ยงกุ้งนะฮะ ให้กับ
คุณติ๊กกี้นะครับ
ยูทูบนะคะที่อยู่ที่วังปู่เนาะนะคะ นะวันนี้เรามาไม่มีไซส์ใหญ่นะจ้ะเพราะว่าเราอยู่ที่ตลาดวานอนแล้วนะคะ
กุ้งแม่น้ำไม่มี อันนี้เราจะไปนั่นก็ได้นะจะย่างก็ได้หรือจะคั่วเกลือก็ได้
เนื้อกิโลค่ะ
เสือก็เลือกใหญ่ๆนะเสือนะ
มักตัวใหญ่ๆ
อืม
เท่าไหร่แล้วแม่ค้า
ตอนนี้แม่ค้ากำลัง
นี่จะได้
อ๋อเพิ่ง
ชั่ง
3 โล
ได้สามเอง
แล้วก็โอ้โหดูปลาหมึก
หืม
ปลาหมึก
ปลาหมึกไปย่างด้วยไหมคะ
อืม ชอบกุ้ง
<laughs> เสือบอกว่าชอบกุ้งนะฮะ
เน้นกุ้ง
เสือ
หืม ไปเลย
ซีฟู้ดสำเร็จ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปทำไปเลย
เดี๋ยวเราจะได้เชฟเสือพาไป ทำน้ำจิ้มเองนะ
ทำน้ำจิ้ม
เอาเสือหิ้วแล้วเพราะคอยจะไปหิ้วผัก
ไปรับตำนม
ได้กุ้งแล้วนะ FC
เปิด
ไป
วงแขนกล้ามเป็นมัดๆก็งานนี้นะฮะ
เสือบอกว่าของปู่พองเดี๋ยวค่อยไปเนาะ
ใช่วันหลังเนาะของปู่ของ
นะขอเป็นวันหน้าเนาะวันหน้านะ
วันหน้าวันหน้า
อ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ตายแล้วนะครับผ้ม
โอ เสือหันมาเสือหันมาขอภาพนิ่ง
แล้ว
หันมา โชว์กุ้งด้วย โชว์กุ้งหนึ่ง โอเค
บอกคุณด้วย
ไปเสือเจออะไรเนาะนะ FC
ตอนนี้เราก็กุ้งกับผัก
เราได้แล้วกุ้งกับผักนี่ฮะถูกใจน้องน้ำมนต์นะฮะ
ถูกใจทุกคนแน่นอน
ไป
โดยเฉพาะ
ขอบคุณคุณพิกกี้อีกรอบหนึ่งนะคะ
พี่เสือ ชอบเป็นพิเศษเลย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะฮะค่ะไป
เดินทางกลับแล้วนะครับผม
เดินทางกลับแล้วนะคะฝากชมคลิปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ